ดวงดาวเดินเปลี่ยน ชีวิตไม่เที่ยงแท้สรรพสิ่งผันแปร ความตายเรื่องจริง กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษ ต้องถามก่อนนะว่าเหนื่อยไหมนะฮะ ต้องบอกว่าเดือนนี้นะครับ ปัญหาหลายๆอย่างที่ทำให้เราเหนื่อยล้านะครับ หรือว่าต้องทำให้เราต้องวิ่งเต้นเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นนะครับ มันจะทุเราเบาบางขึ้นเป็นลำดับลำดับนะครับ จากการแก้ไขปัญหาจากความเก่งจากความสามารถของชะตาของลัคนาราศีเมษนั่นเองนะฮะ แต่ด้วย ความเหนื่อยยากอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่มันผ่านผ่านมานะครับ รวมถึงยังมีอยู่ในเดือนกันยายนนี้เนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่ามีตัวช่วยดีๆนั้นผ่านเข้ามาช่วยแก้ไข ปัญหาต่างๆให้กับตัวเราเสมอนะฮะ ดังนั้นลัคนาราศีเมษใครที่ท้อแท้นะครับ หมดกำลังใจไปว่าโหมีแต่เรื่องมีแต่เรื่องวุ่นวายต่างๆเข้ามาในชะตาชีวิตนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามันจะค่อยๆผ่านไปนะฮะ และมันก็จะค่อยๆดีขึ้น โดยเกณฑ์ที่ดวงดาวนั้นจะปรับสมดุลให้มันดีขึ้นนั้นนะครับ ก็จะเริ่มต้น เข้ามาในเดือนของเดือนกันยายนนี้เลยเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีให้กับตัวลัคนาราศีเมษนั่นเอง ปัญหาหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะ พอมันเริ่มดีขึ้นใช่ไหม มันก็มีแต่เรื่องให้ตัวชาวเมษเองนั้นคิดนะ แก้ไขปัญหาต่างๆ คือไม่ใช่แค่ลัคนาเราคนเดียวหรอกนะฮะ เป็นแทบจะทุกลัคนาเลยแหละนะฮะ ที่จะมีเรื่องราวต่างๆให้มาคิดให้มาทบทวนนะ พอเมื่อมาคิดทบทวนมันก็จะก่อเกิดความเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะ ดังนั้นนะครับ ชาวเมษนั้นโชคดีนิดหนึ่งนะ ตรงที่ว่าในเดือนกันยายน มีทั้งทางด้านของดาวพระพฤหัสนะฮะ ดาวพระเกตนะฮะ ซึ่งดาวทั้งพระพฤหัสและพระเกตเนี่ยเตรียมตัวขยับแล้วนะฮะ แต่ในช่วงจังหวะที่เขายืนอยู่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะ เรียกได้ว่าช่วยคิดช่วยเจรจานะฮะ ช่วยคิดช่วยเจรจาแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับชาวเมษได้นะฮะ อย่างเช่นว่าชาวเมษเองอยากจะไปปรึกษาหรือว่าอยากจะไปขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ ขอความช่วยเหลือเอาแผนกข้างๆก็ได้นะฮะ แผนกข้างๆที่ทำงานเกี่ยวข้องกันนะฮะ ทุกคนนั้นต่างมาร่วมมือกันนะครับ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับชาวลัคนาราศีเมษ จนวิกฤตต่างๆที่มันเกิดขึ้นมานั้นนะครับ จะถูกแก้ไขปรับเปลี่ยนไปในทางที่มันดีขึ้นเจริญขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปฮะ ให้กับชาวเมษนั่นเองนะ ดังนั้นนี่คือข้อดีและนะของเดือนกันยายน ทีนี้ภายในเดือนนี้เนี่ยนะครับ เราเห็นว่าดาวพระเสาร์นะท่านมาถอยหลังกลับมานะฮะ ช่วงท้ายๆของเดือนสิงหาคมนะฮะการที่ดาวพระเสาร์ถอยหลังกลับมาเนี่ยนะฮะนำทั้งเรื่องดีนะแล้วก็ทั้ง เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะครับกลับเข้ามาให้กับตัวเราด้วยนะฮะเรื่องดีๆนะเช่นว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะมันหายไปนานแล้วนะฮะเช่นว่ามามีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งมันถูกนะคิดขึ้นมาแต่มันถูก drop ออกไปใช่ไหมทีนี้จะมีการนำกลับมาทำใหม่นะทำจนสำเร็จนะฮะ ของที่หายของที่ห่างออกไปนะฮะอยู่ดีไปกวาดบ้านเจอนะอยู่ดีมีคนเอาของดีๆนั้นมาให้เรานะคนห่างไกลคนที่ไกลไปแล้วคนที่จากไปแล้วอย่างเงี้ยนะเอาของมาให้เราจากไปไม่ใช่ตายนะหมายถึงว่าอ่าเขาเหมือนอ่าแฟนเก่านะหายไปนานอยู่ดี อ่าส่งของมาคืนนะฮะส่งของที่เราอยากได้นะเอามาให้เราอย่างนี้ก็ได้นะฮะนี่มันจะมีเรื่องดีๆนั้นกลับเข้ามาแบบนี้ด้วยนะฮะ ดาวเสาร์เนี่ยพอโคจรร่วมเรือนกลับเข้ามาเนี่ยเขามาร่วมเรือนกับทางด้านของดาวพระราหูได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะให้กับชาวลัคนาราศีเมษดังนั้นนะฮะมันจะมีเรื่องประหลาดใจนะฮะเรื่องดีๆกลับเข้ามาให้กับตัวเราด้วยนะฮะเรื่องประหลาดใจเรื่องดีๆนะครับก็ต้องไปทำบุญเสริมทำกุศลเสริมเพิ่มเติมนะฮะเช่นนะไปสวดมนต์ขอขอบารมีพระนะฮะในห้องพระของเราก็ได้นะฮะหรือว่านับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนที่คิดว่าไปสวดแล้วมันสบายใจนะก็ไปสวดนะครับขอพรอันประเสริฐให้มันเกิดขึ้นมันก็จะมีสิ่งดีๆนะฮะกลับเข้ามาเกื้อหนุนนะให้ลัคนาราศีเมษได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับดังนั้นนะงานต่างๆเนี่ยมันจะถูกปรับเปลี่ยนในทางที่มันดีใช่ไหมถือว่าก็เป็นเรื่องดีและอีกหนึ่งเรื่อง ทีนี้ตัวเสียหายเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดขึ้นนะฮะกลับเข้ามาให้กับตัวเราได้ตัวเสียหายต่างๆนั้นนะครับก็ต้องเตือนนะเวลาเดินทางไกลเดินทางไปบ่อยๆเดินทางไปหลายๆสิ่งหลายๆที่ต่างๆนะครับต้องต้องเตือนในเรื่องของว่าดาวเนี่ย มันส่งผลนะทำมุมตรีโกณกันนะฮะในเรื่องของอ่าราภะสหัชชะปัตตานิอะไรอารมณ์ประมาณนี้นะฮะนั่นหมายถึงว่าเดินทางไปนะอยู่ดีๆมีเคราะห์เกิดขึ้นได้นะฮะดังนั้นเคราะห์เนี่ยมันไม่ได้เคราะห์ใหญ่เคราะห์หนักอะไรหรอกมันเป็นเคราะห์เบาๆนะพอมันเป็นเคราะห์เบาๆเนี่ยเราก็เตือนเอาไว้นะระวังเฉยๆนะฮะระวังเฉยๆมันก็จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้แล้วเพราะอย่างทางด้านของดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับก็ยังยืนโคจรอยู่ในภพตำแหน่งโยกหน้าให้กับเรือนชะตาใช่ไหม ดังนั้นนะครับใครมีสติดังดาวพระพฤหัสนะครับใครมีการภาวนามนต์ดีนะฮะการทำบุญดีๆนะครับดังดาวพระฤหัสดังดาวพระเกศที่โคจรเข้ามานะครับก็จะมีการแก้ไขช่วยเหลือให้ไปในทุกทิศทุกทางแล้วมันปลอดภัยนั่นเองนะฮะดังนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็ถือว่ามีเรื่องดีๆเหล่านี้ด้วยนะฮะ พระเสาร์โคจรมาอยู่ในภพ ราภะของเรือนชะตานะครับเราจะทายไปในทางว่า ความฟลุกนะครับแต่ความฟลุกในรูปแบบนี้นะฮะมันจะเป็นความฟลุกจากทางด้านการงานกิจการการงานต่างๆให้กับชาวเมษได้เช่นว่านะฮะเราไปประมูลโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะฮะอยู่ดีๆก็ได้มานะฮะหรือเปิดธุรกิจส่วนตัวนะครับอยู่ดีๆก็มีลูกค้าเจ้าใหญ่นะฮะลูกค้ารายใหญ่เข้ามาอุดหนุนนะฮะกิจการการงานของลัคนาราศีเมษนะฮะจากเล็กๆที่เราเคยทำกลายเป็นโปรเจกต์ใหญ่อย่างนี้นะครับมีการร่วมหุ้นกันเกิดขึ้นก็ได้นะฮะเช่นมาร่วมหุ้นกันลงทุนร่วมหุ้นกันทำธุรกิจ จากที่เราเคยคิดว่าจะทำเล็กๆนะฮะมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะฮะเรื่องดีๆใหญ่ๆกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีเมษนั่นเอง เรียกได้ว่าเดือนกันยายนนี้นะครับเหมือนมีทั้งขมนะฮะมีทั้งหวานในเดือนเดียวกันเลยนะฮะมาพร้อมๆกันเลยด้วยซ้ำนะฮะอย่างเช่นว่าใครมี อยู่ดีงานมีปัญหานะพอแก้ไขเสร็จปุ๊บอาจได้งานโปรเจกต์ใหญ่กลับเข้ามาอย่างเงี้ยนะหรือว่าพอแก้ไขปุ๊บถูกใจได้โปรเจกต์ใหญ่กลับเข้ามาแบบนี้นะฮะถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วนะฮะของเดือนกันยายนที่มันจะเป็นข่าวดีเรื่อยๆนะฮะให้กับชาวราศีเมษเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนนี้แหละฮะเรื่อยๆไปจนกระทั่งปลายปีเลยนะฮะทีนี้มาดูพูดถึงเสามาลาภะนะลาภะมันก็มีความหมายในทางโชคดีโชคลาภต่างๆนะครับกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของ ตัวลัคนาราศีเมษด้วยนะฮะเช่นได้รถเก่านะได้ของเก่าอย่างเงี้ยนะฮะมีเรื่องดีเหล่านี้ได้เงินประกันนะฮะ ได้ชนะได้ชัยชนะนะฮะรวมถึงโชคลาภที่เป็นเงินเงินทองทองนะฮะเพราะเห็นว่าทางด้านของ ดาวพระเกศนะฮะจะโคจรเข้าไปเป็นกระดุมพระนะฮะของเรือนชะตาทำให้ว่า เดือนกันยายนนี้ใครเคยติดขัดเรื่องการเงินการทองอะไรต่างๆนะครับ อมองว่า มีตัวช่วยดีๆนั้นกลับเข้ามาเช่นว่า เมษเป็นคนทำบุญกุศลอยู่เสมอๆทำบุญกุศลอยู่เป็นเนืองๆภาวนามนต์อยู่เป็นเนืองๆอย่างเงี้ยนะครับ ปฏิบัติวัดดีนะทุกเช้าค่ำ เดือน กันยายนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าบุญกุศลที่เราสร้างเอาไว้เองนั่นแหละนะฮะตามหลักที่เขาบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถนะนะ บุญใดที่เราสร้างไว้นั้นจะย้อนกลับมาเป็นทรัพย์นะฮะในเดือนเดือนนี้นะ จะบอกว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเคยสร้างบุญกุศลดีบุญกุศลที่เราเคยสร้างเนี่ยนะฮะมันจะกลับมาเป็นทรัพย์นะฮะใครติดขัดเรื่องการเงินก็จะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องการเงินนะฮะไม่ว่าจะเป็น ไปขอสินเชื่อเราได้เงินก้อนใหญ่อย่างเงี้ยนะมันก็ถือว่ามีคนมาช่วยถูกไหม แต่ถ้าถามว่าเงินในระยะยาวอ่ะถ้ามฤตยูมันยังยืนอยู่ในภพกระดุมพระของเรือนชะตานะต่อให้ได้เงินมาขนาดไหนก็ตามต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะฮะถ้าจะไปกู้เนี่ยหรือว่าจะไปขอสินเชื่อธนาคารเนี่ยนะก็ต้องแบบ เอาแค่พอดีพอดีอะนะเอาแบบว่าเรา ไหวอะนะมองไปไปแล้วว่ามันจะไหวอะนะเพราะมฤตยูยังไงมันก็คงจะทำลายอยู่เรื่อยๆนะฮะในเรื่องของทรัพย์ต่างๆนะครับแต่มฤตยูเนี่ยมันเป็นตัวพลิกผันนะอ่าไม่ใช่ว่าตัวทำลายสักอย่างเดียว คือถ้าใครกุศลดีเอาง่ายๆอย่างเดือนกันยาเนี่ยกันกันยาตุลานะใครทำบุญดีทำกุศลดีเดี๋ยวมันมีเรื่องฟลุกฟลุกเรื่องแปลกๆเรื่องพิลึกพิลั่นนะฮะทำให้ได้ทรัพย์มาทำให้ได้เงินกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นใครที่ยังคงอยู่นะในลักในลักษณะของศีลธรรมนะบุญกุศลตามหลักพระพุทธศาสนาอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะในเรื่องของทรัพย์ในเรื่องของเงินนะบางทีเราได้ข่าวเสียๆนะเขาเรียกว่า พระเสียอะไรเสียมันก็ส่วนของเขาอ่ะนะแต่คำสอนต่างๆนะกับบุญกุศลต่างๆมันยังคงเหมือนเดิมอ่ะนะเราก็ทำปฏิบัติดีเหมือนเดิมนะครับสิ่งดีๆพุทธศาสนามันก็ยัง จะอยู่ได้ดีเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้นะเพราะฉะนั้นนะครับงานเดี๋ยวมัน มีเสียมันก็จะถูกเปลี่ยนให้มันดีขึ้นเงินนะที่มันเสียเสียไปเดือนนี้ก็จะมีตัวช่วยให้มันดีขึ้นโชคลาภที่มันเคยไม่มีอยู่ๆมันก็จะมีกลับเข้ามาให้มันดีขึ้นนะมันจะมีแต่เรื่องดีๆหลายๆอย่างเหล่านี้แหละนะฮะกลับเข้ามาให้กับชีวิตของอ่าทางด้านลัคนาราศีเมษ แต่ทีนี้นะครับมันจะมีตัวเตือนอีกตัวหนึ่งนะฮะนั่นหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลง นะความวุ่นวายนิดนึง ระหว่างตัวเรากับทางด้านของ อ่าบริวารนะฮะดังนั้นเวลาทำงานร่วมกันบางทีช่วงจังหวะนี้ต้องบอกว่าอ่าบริวารของเราบางทีเครียดนะฮะบางทีเครียด ลูกน้องนะเราก็ต้องแบบอ่าอย่าไประเบิดใส่กันเยอะนะฮะเราต้องคอยช่วยกันแล้วเดี๋ยวทีมเราก็จะ รุ่งเรืองต่อไปนะฮะใครอยากได้บริวารใหม่นะบริวารเก่าถ้าออกไปได้จะได้บริวารใหม่นั้นกลับเข้ามานะเป็นคนเก่งเป็นคนขยันเป็นคนดีแหละนะฮะก็ถือว่ามีข้อดีทางด้านของอ่าตัวบริวารในส่วนส่วนนี้ด้วยนะฮะนี่ในตัวบริวารที่มันเป็นดีในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าอ่าใครแบบพอมันมีทรัพย์แล้วนะมันก็สามารถตั้งครอบครัวได้นะ ราศีเมษนะครับเดือนกันยายนนี้นะครับยังถือว่าเป็นโอกาสทองโอกาสดีนะเรียกว่าติดลูกง่ายอ่ะนะฮะใครอยากจะมีบุตรนะเดือนกันยายนนี้ถือว่ามีเรื่องดีๆโอกาสดีๆนั้นกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาของชาวเมษด้วยครับไม่มีเหตุเกิดย่อมไม่มีผลตามขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์อวยพรให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ